หลายคนนะครับก็ยังไม่ทราบนะครับว่าทาครีมรักแร้จากคนที่ไม่มีกลิ่นตัวกลับกลายเป็นคนที่มีกลิ่นตัว คุณพลาดอะไรไปบางอย่างไหมครับ ลองคิดดูดีๆนะครับ เคยสังเกตไหมครีมที่ทาครับมันจะเป็นรูปแบบของไขมันนะครับผมไขมันก็อาจจะเป็นแบบนิ่ม ถ้าเป็นแข็งก็เรียกว่าแว็กถูกไหมครับ เมื่อเราเอามาทาที่บริเวณรักแร้นะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับรักแร้เนี่ยจากที่คนที่ไม่เคยมีกลิ่นตัวเนี่ยซึ่งเขาสังเกตได้เลยนะครับว่าเขาจะค่อนข้างแห้งนะครับรักแร้ของเขาแห้ง แต่เมื่อทาครีมเข้าไปปุ๊บมันจะชุ่มชื้นครับ ข้อดีของครีมทารักแร้นะครับก็คือบำรุงผิวบริเวณรักแร้ครับทำให้รักแร้ของเราครับดูขาวดูเนียนดูใสใช่ครับอันนั้นผมไม่เถียงนะครับแล้วก็ทำให้ชุ่มชื้นด้วยนะครับแล้วเป็นผลดีด้วย แต่ข้อเสียนะครับก็คือว่าเมื่อมันชุ่มชื้นมากเกินไปนะครับก็ทำให้แบคทีเรียนะครับอาศัยว่าเวลาที่เรามีกิจกรรมที่ต้องมีเหงื่อออกเขาก็จะใช้ไขมันตรงนั้นนะครับมาเป็นอาหารนะครับในการทานครับหลังจากนั้นก็ค่อยบ่มเพาะแล้วก็ทำให้เกิดการส่งกลิ่นออกมา ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่ไม่เคยมีกลิ่นตัวพอใช้ครีมทารักแร้แล้วเนี่ยจึงทำให้มีกลิ่นตัวเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าหากว่าเราจะใช้ครีมบำรุงผิวเพื่อทารักแร้นะครับผมแนะนำครับก็ควรทาเป็นช่วงเวลาก่อนนอนไป ส่วนเวลาช่วงเช้านะครับหากใครไม่มีกลิ่นตัวนะครับก็ควรไม่ต้องทาครับ ไม่ต้องทาอะไรเลยตอนเช้าก็เป็นรูปแบบปกติไปบำรุงเฉพาะตอนเย็นก็พอครับ